อัสสลามุอะลัยกุม แต่งประโยคการใช้การเปรียบเทียบคำวิเศษณ์ ส้ม cerdik samo dengan kakek dio. ส้มฉลาดเหมือนกับพี่สาวของเขา Adek lelaki tehite. น้องชอบสีดำ Sharaf paling rajin dio. ชารอฟขยันทำงานที่สุด Hari ni paling segar. วันนี้ฉันสดชื่นที่สุด Sayo paling gemuk dale sekoloh. ฉันอ้วนที่สุดในโรงเรียน Dio diri betul serupo tahan. เขายืนตัวตรงเหมือนทหาร 10 tahun dulu ore Cino lebih rajin daripado ore Sie. 10 ปีก่อนคนจีนขยันมากกว่าคนไทย Adik jadi ore lek samo dengan mok dio. น้องเป็นคนละเอียดเหมือนกับแม่ของเขา Nayok paling borok. นายกฟุ่มเฟือยที่สุด Bule ni jadi bule paling panah. เดือนนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุด